สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆนะคะ มือใหม่ก็ทำได้นะ ประหยัดริบบิ้นค่ะ ตัวนี้จะเป็นคลิปแก้ไขสีริบบิ้น คือดอกพุทธรักษา สวยๆ น่ารักน่ารักนะคะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว35เซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน10เซนติเมตรในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมานะคะ เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง4เส้นนะ เส้นที่1จะสวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะสวมด้วยเส้นที่3เส้นที่4กดตรงรอยพับนะคะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1แล้วเปิดออกดึงเอาเส้นที่3ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน4เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง4ด้าน สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะดูทั้ง4เส้นนะ กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้ง4ด้านเลยนะ นี่นะคะ ทีนี้ก็จะดูทั้ง4ด้านเลยนะคะ4เส้นนะ กดกดจับจับให้กระชับอีกครั้งค่ะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ ตัวฐานนี่เลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ในแบบนี้นะ ต่อเลยจับริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวฐานนะ ตัวดอกนี่เลยนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ในแบบนี้นะ ต่อเลยค่ะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะเราก็จะได้เหมือนกันทั้ง4ด้านแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้น4เส้นเรียงกันมาในลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วรวบมารวมกันนะ นี่นะ ให้สังเกตนะคะตัวนี้คือตัวฐานของช่องที่4นะคะมองเห็นไหมนี่นะคะแล้วเราก็นับมาเลยนะคะ1 2นี่นะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเส้นด้านในนี่นะคะจับลงมาตรงๆแบบนี้นะขยับมาตรงปลายค่ะแล้วก็เสียบลงไปในตัวช่องที่2นี่เลยนะ นี่นะคะมองเห็นไหม ริบบิ้นจะออกมาตรงด้านล่างค่อยๆดึงลงมาค่ะ แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เอาริบบิ้นเส้นถัดมาจับลงมาตรงๆนะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวฐานเลยนี้นะคะ ตรงตัวดอกนี่นะ ในแบบนี้ ต่อเลยค่ะ เราจะทำเหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะคะ นี่นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะได้ปลายแหลมในลักษณะนี้นะคะ ต่อเลยนะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับไปด้านหลัง อ้อมมานะคะให้อยู่ด้านบนกลีบล่างสุดนะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวฐานนะใต้ตัวเกสรนี่เลยนะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะต่อเลยจับริบบิ้นพับไปด้านหลังอ้อมมาเลยนะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวฐานนี่เลย ริบบิ้นจะออกมาตรงด้านล่างนะคะ ค่อยๆดึงลงมานะ นี่นะคะ ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ทีนี้ก็เส้นที่4แล้วนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังอ้อมมานะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งเปิดเส้นแรกขึ้นมานะคะตรงนี้นะเปิดขึ้นมานิดนึงเพื่อที่จะให้เรามองเห็นตรงตัว ดอกนะคะตรงตัวฐานนี่นะช่องที่เราจะเสียบลงมานะคะ แล้วก็เสียบริบบิ้นลงมาเลยนะ ริบบิ้นจะออกมาตรงด้านล่างนะคะอาจจะติดตรงนี้นิดนึง นี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะจะได้ในลักษณะนี้ทีนี้เราก็จะมาไล่จับกลีบกันนะคะค่อยๆดึงลงมานะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะคะพอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาตัดริบบิ้นด้านสั้นนะคะฝั่งด้านซ้ายมือนี่นะตัดออกให้เท่ากันนะคะทั้ง4ด้านนะ นะคะ นี่นะจะได้แบบนี้เสร็จแล้วกลับด้านมาอีกครั้งหนึ่งค่ะเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้ากลับไปดูด้านหลังอีกครั้งนะคะ ขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะคะ นี่นะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างแล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ในแบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ จับให้เข้าที่ลงมานิดนึงค่ะ นี่นะคะสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ กลับด้านค่ะกลับด้านมาเราก็จะมาติดด้วยสกอตเทปนะคะเทปใสของเรานะตรงกลางเลย เพื่อกันริบบิ้นหลุดนะคะ นี่นะจะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นนะคะนี่นะคะให้เท่ากันทั้ง4ด้านเลย นี่นะจะได้แบบนี้นะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกพุทธรักษาเป็นคลิปแก้ไขสีริบบิ้นให้แล้วนะคะสวยๆน่ารักน่ารักมือใหม่ก็ทำได้นะคะแบบประหยัดริบบิ้นค่ะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ Lee Design ด้วยนะคะแล้วจะไม่พลาดคลิปดอกไม้สวยๆน่ารักน่ารักค่ะสำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ